ครับสวัสดีครับท่านนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากับขบวน 921 นะครับนำเที่ยวเขื่อนป่าสักจากสถานีกรุงเทพนะครับ ที่นี่สถานีรถไฟโคกสลุงนะครับ ผู้โดยสารสามารถลงมาจับจ่ายใช้สอยช้อปปิ้งกับทางชุมชนชาวโคกสลุงได้นะครับ
หากพูดถึงโคกสลุงเนี่ยนะครับ บอกว่ามีอัตลักษณ์อยู่3อย่างที่บ่งบอกความเป็น ชุมชนวัฒนธรรมไทยเบิ้งโคกสลุงนะครับ ก็คือเรื่องของการแต่งกายนะครับอันที่สองนะครับ อัตลักษณ์ของที่นี่ก็คือเรื่องของ ภาษาพูดนะครับภาษาพูดที่มีสำเนียงเหน่อนะครับ ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชุมชน แล้วมักจะมีคำพูดลงท้ายด้วยคำว่าเบิ้ง ล็อกเวเดอร์ อันที่สามนะครับจะเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของไทยเบิ้งโคกสลุง ที่สำคัญก็คือนามสกุลครับนามสกุลต้องขึ้นหรือลงด้วยคำว่าสลุงอย่างเช่นผมสลุง เมื่อสลุงสลุงใหญ่สลุงอยู่เสือสลุงเสือสลุงป่าสลุงสลุงจานสลุงโครบเป็นต้นนะครับ ก็อันนี้เป็นอัตลักษณ์เด่นสามเรื่องครับ นอกจากนั้นก็จะมีภูมิปัญญาที่โดดเด่นเฉพาะของเราอย่างเช่นอาหารพื้นบ้านเพลงพื้นบ้าน งานหัตถกรรมพื้นบ้านนะครับ อีกมากมายเลย ทั้งหมดเนี่ยต้องมาสัมผัสจริงๆ ครับ สวัสดีครับ ครับผมประทีป อ่อนสลุงนะครับ เป็นประธานชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมไทยเบิ้งบ้านโคกสลุงครับ สำหรับพวงมโหตรนะครับพวงมโหตรเนี่ย ถ้าถามว่าประวัติความเป็นมามาจากไหนผมตอบแต่บอกว่าพวงมโหตรเนี่ย มีมาช้านานนะครับหลายสิบปี สมัยก่อนเนี่ยพวงมโหตรเนี่ยจะทำหน้าที่รับใช้สังคมเนาะ ก็จะใช้อยู่ในวัด ก็คือมากับงานบุญนะครับ อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของความดีงามนะครับที่ ชุมชนเราใช้อย่างเช่นงานเทศมหาชาติเข้าพรรษาลาพรรษาทอดกฐิน แล้วก็ใช้ในงานอย่างเช่นงานบวชก็สามารถจะตกแต่ง ให้สวยงามได้
ก็ดั้งเดิมมันมา แล้วก่อนก็แบบนี้ครับ ตัวตายายน้ำพาเล่น ช่วงปุดสงกรานต์ ก็ สมัยนั้นหนุ่มสาวเขาไม่ยังเล่น สมัยนี้นะ เขาพวงดอกไม้ก็ตัดพวงโมโหแล้วก็นี่ดอกไม้ แต่เป็นต้นละหลายๆพวงนะแต่ก็ไม่ทำพวงน้อยก็ทำพวงใหญ่ แผ่นนึงเนี่ย เขาก็ ตัดสองมันจะได้ยาวกว่าโซ่ขนาดนี้นะอยากเลยแขน ถ้าทั้งแผ่นแล้วก็มันจะยาว ร่วมหวานะ นี่เขาตัด แผ่นทำให้สี่ส่วน ก็ทำได้พวงน้อยๆยังไงและซอยก็ซอยให้น้อยๆถ้ากระดาษแผ่นใหญ่ จะซอยประมาณเซนหนึ่ง นอกจากนั้นแล้วก็ผมจะใช้ ในงานเทศมาชาติ หรืองานบวช งานบุญทุกอย่าง ประดับประดาได้ ดั้งเดิมก็อย่างที่ว่าแหละงานบวชงานแต่งงานประดับประดางานแต่งพระมาศพระเทศพระแหล่ แต่ถ้าจะให้ลวดลายมีความหมายว่างานบวชกระดาษอย่างนี้นะต้องมีพิมพ์ ไหมพิมพ์หนึ่งมากระดาษแผ่นนี้ มาให้ลุงแกะ เป็นหนุมานเป็นพระรามพระรักษ์จะทำเป็นกระต่ายหรือเป็นงัวเป็นควายเป็นยักษ์เป็นมารทำอะไรก็ได้ เอาพิมพ์แปะทับกระดาษได้หลายแผ่นพิมพ์แปะ ตอกปุ๊บปักออกมาจะเป็นรูปเลย ความจริงรู้ไว้ก็ไม่ใช่แบกหามเนาะ ไม่หนักหนาเนาะ เราทำไม่ได้ก็ ว่างๆก็ทำโยงๆเล่นมาที่บ้านก็ได้ มีลูกมีหลานก็ให้มันรู้ หรือมีเด็กๆที่มัน อยากรู้อยากเป็นก็หัดทำ